สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้กับทนายบอลนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องบุกรุกนะครับบุกรุกเข้าไปในที่ดินของบุคคลอื่น เข้าไปในบ้านของบุคคลอื่นนะครับ โดยพลการโดยไม่ได้มีกิจที่จะเข้าไปนะครับ จะผิดบุกรุกหรือไม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำฎีกามา ดูมาเทียบดูให้ชัดๆนะครับ ว่ากรณี ตามที่เราเข้าไปในบ้านของบุคคลอื่น หรือเข้าไปในที่ดินของคนอื่นจะถือว่าผิด กฎหมายผิดบุกรุกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้ครับ เดิมนะครับ การเข้าไปในที่ของคนอื่นนะครับ ถ้าไม่มี เข้าไปในที่ดินของคนอื่น เข้าไป เอาของหรือเข้าไปทำของหล่นอาจจะ เล่นฟุตบอลและก็ฟุตบอลกระเด็นเข้าไปในที่ดินของคนอื่น มันดูที่เจตนาว่าเราเจตนาบุกรุกเข้าไปจะไปทำอะไรหรือเปล่าหากเราไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายอะไร มันก็ไม่ได้ผิดตามกฎหมายนะครับ แต่มันมีฎีกา ใหม่นะครับ ในกรณีที่ บุกรุก ถือว่าบุกรุกเข้าไปในที่ดินของคนอื่นโดยพลการนะครับ โดยฎีกานี้เป็น ฎีกาใหม่ฎีกาปีนี้เลยนะครับโดยคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1323/2564 นะครับ เนื้อหาตามฎีกานะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ เนื้อหาตามฎีกา แม้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1349 นะครับ และมาตรา 1350 จะบัญญัติให้เจ้าของที่ดิน แปลงที่ถูกล้อม อยู่จนไม่มีทางออกถึงทางสาธารณะได้ จะสามารถผ่านที่ดินซึ่งล้อมอยู่ ไปสู่ทางสาธารณะได้ และซึ่งในการใช้ ทางจำเป็น เป็นสิทธิที่เกิดขึ้นโดยผลของกฎหมายก็ตามนะครับฎีกามันจั่วหัวไว้แบบนี้นะครับ แต่บทบัญญัติ ดังกล่าวเป็นเพียงข้อจำกัดสิทธิ์ของเจ้าของที่ดินแปลงที่ถูกล้อม ใช้ผ่านทางที่ดิน ของตนเพื่อออกไปสู่ทางสาธารณะได้ เท่านั้นไม่ใช่บทบัญญัติ เป็นการให้ใช้สิทธิ์แก่เจ้าของที่ดินแปลงที่ถูกล้อมที่จะเข้าไปในที่ดินของคนอื่นหรือกระทำการใดๆในที่ดินของผู้อื่นโดยพลการก็คือฎีกานะครับ ตามฎีกานี้ก็คือว่า ที่ดินตาบอดนะครับแปลงอื่นที่ถูกล้อมอยู่เนี่ยกฎหมายได้ให้สิทธิ์ว่าจะใช้สิทธิ์ทางภาระจำยอมหรือทางจำเป็นได้เพื่อมีทางออกสู่ทางสาธารณะโดยผ่านที่ดินของคนอื่นได้แต่กฎหมายก็ไม่ได้เขียนว่าการจะเข้าไปในที่ดินของคนอื่นโดยพลการกฎหมายไม่ได้ให้สิทธิ์ว่าการจะเข้าไปในที่ดินของคนอื่นโดยพลการเนี่ยสามารถกระทำได้นะครับซึ่งดูแล้วมันก็จะย้อนแย้งกันครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าไม่ใช่บทบัญญัติที่เป็นการให้สิทธิ์แก่เจ้าของที่ดินแปลงที่ถูกล้อมที่จะเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นหรือกระทำการใดๆในที่ดินของผู้อื่นโดยพลการ ทั้งสิทธิ์ในการใช้ทางจำเป็น ตามบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าว จะต้องพิจารณาจากสภาพความจริงในขณะนั้นว่าเงื่อนไข ตามที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1349 และมาตรา 1350 บัญญัติไว้ ด้วยหรือไม่ ซึ่งปรากฏว่า ผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินแปลงที่ล้อมที่ดินของผู้อื่นอยู่ และจำเลยที่1ซึ่ง เป็นเจ้าของที่ดินแปลงที่ถูกล้อมยังคงมีข้อโต้เถียงในข้อเท็จจริง กันอยู่ว่าที่ดินของจำเลยที่1ถูกที่ดินของผู้เสียหายล้อมอยู่จนไม่มีทางออกถึงทางสาธารณะได้จริงหรือไม่ จึงจำต้องให้ศาล ในคดีแพ่งนะครับชี้ขาดข้อเท็จจริง ให้รับฟังเป็นยุติก่อนว่าตามสภาพของที่ดินที่พิพาทในขณะนั้น เข้าเงื่อนไขเป็นทางจำเป็น ซึ่งจำเลยที่1มีสิทธิ์จะใช้ทางนั้นได้ตามบทบัญญัติกฎหมายดังกล่าวหรือไม่ การที่จำเลยทั้งสองเข้าไปรังวัดและถ่ายรูปในที่ดินของผู้เสียหายโดยพลการ จึงเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งถือเป็นการรบกวนการครอบครอง นะครับ กฎหมายเขียนเอาไว้ อย่างนี้นะครับฎีกาชี้เอาไว้อย่างนี้ก็คือว่าเมื่อมีการบุกรุกเข้าไปในที่ดินของคนอื่นหรือมีการฟ้องร้องที่พิพาทกันเกี่ยวกับที่ดินนะครับมีการฟ้องเกี่ยวกับเรื่องทางกันอยู่นะครับ ในคดีอาญาหากมีการฟ้องบุกรุกก็ต้องรอคำพิพากษาของศาล แพ่งหรือศาลที่ฟ้องเกี่ยวกับ ขอเปิดทางจำเป็นหรือทางพระราชจำยอมก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นจุดกฎหมาย ฎีกานี้จึงสรุปว่าเป็นการที่จำเลยทั้งสองนะครับเข้าไปรังวัดและถ่ายรูป ทางในที่ดินของผู้เสียหายโดยพลการนะครับจึงเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งถือเป็นการรบกวนการครอบครอง อสังหาริมทรัพย์ของผู้เสียหายโดยปกติสุขอันเป็นความผิดฐานบุกรุกนะครับซึ่งตามฎีกา เขียนเอาไว้ประมาณนี้ ว่าการที่เข้าไปในที่ดินของคนอื่นโดยพลการนะครับแล้วก็เข้าไปถ่ายรูป ถึงแม้ว่าจะเป็นมีคดี พิพาทกันทางเรื่องทางพิพาทนะครับกรณีเข้าไปแบบนี้ฎีกาบอกว่า ถือว่าผิดบุกรุกนะครับเพราะฉะนั้น หลักกฎหมายและการเทียบหลักฎีกานะครับหากเกิดกรณีเกี่ยวกับการบุกรุกนะครับใช้ฎีกานี้เทียบได้เลยซึ่งละเอียดอ่อนมากเพราะการเข้าไปถึงแม้ว่าเราไม่มีเจตนาที่จะไปทำร้ายหรือไม่ได้มีเจตนาที่จะ ไปประสงค์ร้ายในที่ดินเขานะครับก็ถือว่าผิดบุกรุกตามฎีกานี้และตามกฎหมายแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฎีกาใหม่ปี 64 เกี่ยวกับข้อหาบุกรุกนะครับแค่เข้าไปในที่ดินเข้าไปถ่ายรูป ก็ถือว่าผิดบุกรุกนะครับ แบบนี้ก็หากจะเข้าไปในที่ดินของ ใครหรือเข้าไปในที่ดินในสวนของใคร ก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าฎีกานี้ถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะครับ เทียบเคียงได้แทบทุกกรณีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อดูคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ